สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่MeDoหมีดูนะครับ วันนี้จะมา ทำคลิปดูดวงที่แบบ สำหรับ Facebook นี้ช่องนี้อะไรเงี้ยเพิ่งทำเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยถึงแม้จะเคยทำคลิปดูดวงมาบ้างแล้วนะครับ แต่คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปแรกของMeDoหมีดูละกันเนาะ กดนะครับอธิบายก่อนนะครับในตอนที่เจอกันครั้งแรกๆอย่า ใช้คลิปนี้หรืออะไรก็ตามที่คอนเทนต์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่องนี้ไปตัดสินใจชีวิตคุณครั้งใหญ่ๆนะครับต้องใช้วิจารณญาณและความเชื่อมั่นในตัวเองต่างๆในการ ทำมันนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แบบโอเค ถ้าคุณติดตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยคุณได้ แต่ไม่แนะนำให้เอาเป็นแบบ ที่พึ่งหลัก ซึ่งคงไม่มีใครเอาแบบเป็นที่พึ่งหลักหรอกโอเคพูดง่ายๆก็คือเราตั้งใจทำนะครับ แต่อยากให้ดูกันแบบขำๆ ถ้ามันตรงกับชีวิตใครก็ดีใจด้วย ถ้ามันไม่ตรงก็ถือว่า มาดูเอาความบันเทิงเนาะ แต่เราตั้งใจทำนะ โอเค หัวข้อวันนี้ก็คือ คุณติดอะไรอยู่ที่ยังไม่เริ่มอะไรใหม่ๆ ก็คือกิจการใหม่ งานใหม่ หรือจะเรียนต่อหรืออะไรก็ตาม ยกเว้น เรื่องความรักไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเลย โอเค เนื้อหาจะไม่เกี่ยวความรักเลย คืออาจจะเป็นความรักมาเกี่ยวเป็นปัจจัย แต่ว่าจะไม่ใช่เรื่องของการเริ่มต้นรักใหม่ ใครยังไม่ move on ดูคลิปนี้ไม่ได้ โอเค ก่อนจะไปเริ่มก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ติดตามมาทาง Facebook ก็ขอบคุณมาก ก็ฝากด้วยเหมือนกัน โอเค เริ่มที่ กองแรกเลยเนาะเดี๋ยวขอเลื่อนไปก่อน นะครับ ก็คือ เพนกวิน เพนกวิน เพนกวินติดอะไรนะครับทำไมถึงยังไม่เริ่มสักที ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ไม่นานคุณจะได้เริ่มนะครับ นี่เห็นไหมกำลังขึ้นรถมาแล้ว อีกไม่นานคุณจะออกเดินทางแล้ว ทีนี้อีกปัญหาเล็กๆน้อยๆมันติดอะไร มีอะไรบ้าง มี10ถ้วยนะครับ แล้วก็8ถ้วย แล้วก็2ดาบ ทีนี้มันง่ายมากเลยครับ เพราะคือไพ่ขึ้นมา4ใบนี้ ก่อนอื่นนั่นนะครับ แสดงความยินดีคุณใกล้จะได้ออกเดินทางครั้งใหม่ ก็จะได้เริ่มมันแล้ว ทีนี้คุณติดอะไรหนึ่ง ติดความกังวลเรื่องครอบครัว หรือเรื่อง พนักงานเก่า หรือเรื่องอะไรก็ตาม หรือทีมเก่าๆของคุณที่คุณผูกพันนะครับ รวมถึงครอบครัวด้วยนะครับ มันเหมือนยังไม่พร้อมอ่ะ ถ้าคุณจะเอาเงิน จะเอาทุน จะเอาอะไรมาทำตรงนี้ มันจะต้องมีกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่เดือดร้อนอยู่ คุณก็เลยไม่อยากจะทำมันนะครับ เนี่ยเหมือนมันมีเหมือนครอบครัวเรายังต้องตากฝนอยู่อ่ะ แล้วฉันจะเอาเวลาอย่างไหนไปทำอะไรใหม่ๆล่ะ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ส่วนใบที่2นะครับง่ายๆอันนี้8ถ้วยนะครับ คุณยังมีบุญเก่า มีความสำเร็จเก่าๆที่ มันยังใช้ไม่หมดอ่ะ คุณก็เลยโอเค ฉันยังอยู่ตรงนี้ได้ต่อเห็นไหม มันยังมีแบบเขาเรียกว่าไง ยังมีความสำเร็จให้อยู่เนี่ยอาจจะเป็นถ้วยสุดท้ายแล้วนะครับที่ยังเหลือน้ำอยู่ให้คุณกิน ถ้วยนี้หมดคุณอาจจะได้ไปต่อเลยก็เป็นได้เนาะ ถ้าเกิดคุณยังยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆอยู่คุณจะไม่ได้เริ่มใหม่นะครับ แล้วก็2ดาบอันนี้ง่ายมากนะครับ ถ้าคุณอยากเริ่มใหม่ครับคุณต้อง ลองจับมันดูนะครับนี่ถ้าใครเคยเห็นไพ่ยิปซีจริงๆครับ รูปต่อไปมันจะเป็นผู้หญิงจับดาบ2อันขึ้นมาใช่ไหม แต่อันนี้คือคุณน่ะไม่รู้เลยครับว่าดาบ2เล่มก็คือสิ่งที่เราทำอยู่เดิมกับสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มใหม่เนี่ย อะไรมันดีกว่ากันเพราะคุณไม่เคยสัมผัสไม่เคยลองมันเลยด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆก็ง่ายๆครับ แค่ลองหยิบมันขึ้นมาทั้ง2อันนะครับสลับมือซ้ายขวาดู แล้วถนัดอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับแล้วคุณก็จะได้เริ่มใหม่ทันทีเนาะ ก็ ยินดีด้วยนะครับคุณเป็นคนที่ใกล้จะได้ออกเดินทางครั้งใหม่แล้วนี่ขึ้นรถมาแล้วนะครับติดหนึ่งทีมงานเก่าครอบครัวยังมีปัญหานะครับแล้วก็ยังมีบุญเก่าอยู่แล้วก็ ไม่ได้ไม่เข้าใจว่างานใหม่สิ่งใหม่กับสิ่งเก่า อันไหนดีกว่ากันนะครับคุณก็เลยไปต่อไม่ได้สักที เพราะฉะนั้นถ้าอยากไปต่อก็แค่ลองจับมันดูนะครับ อย่าไปยึดติดกับความสำเร็จที่เคยมีนะครับแล้วก็ปล่อยวางเรื่อง คนอื่นเรื่องครอบครัวอะไรที่มันไม่จำเป็นออกไปและคุณจะได้ไปต่อเพราะคุณกำลังจะขึ้นรถมาแล้ว นะครับ เพนกวินกำลังจะได้ขึ้นรถมาแล้วนะครับใครที่เลือกเพนกวินกำลังจะได้ขึ้นรถมาแล้วไปเถอะนะครับผมแนะนำให้ไปต่อได้แล้วนะครับ โอเค กองที่2แมว ใครที่เลือกกองที่2นะครับน้องแมวกำลังดูทีวีอยู่ ได้อะไรบ้างโอ้นี่ก็ใกล้นะครับอีกนิดนึงจะถึงแล้ว นะครับเอื้อมมือจะถึงแล้วแต่ติดอะไร ติดตรงที่ ทุนหรือทรัพยากรที่จะใช้เนี่ย มันเหมือนมันไม่ใช่ของเราคนเดียวหรือเปล่ามันแบบมีของคนอื่นอาจจะเป็นเงินของแฟนเงินของพ่อเงินของแม่ติดอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่กล้าสักที ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณเนี่ย เขาเรียกว่าไงคุณพร้อมจะออกเต็มที่แล้วเนี่ยเห็นไหมคุณในรูปนี้คือคุณบอกลาจากลูกน้องจากสิ่งที่คุณมีคุณกำลังจะก้าวออกไปเผชิญโลกด้วยตัวเองแล้ว ครับแต่คุณขาดอะไร คุณขาดประสบการณ์ที่จะได้เผชิญหน้าจริงๆที่จะทำให้คุณได้รับรู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งขนาดไหนซึ่งจริงแล้วใครที่รู้จากไพ่ใบนี้นะครับใครที่เคยดูดวงมาจะเคยเห็นไพ่ใบนี้ผู้หญิงคนนี้รูปต่อไปเขาจะอ้าปากสิงโตซึ่ง เรารู้ว่าเขาทำได้ จากการที่เราเคยเห็นไพ่แต่ตอนนี้มันเหมือนกับคุณนะครับคุณรู้ลึกๆในใจว่าคุณทำได้แน่ๆแต่คุณยังไม่กล้าทำมัน เพราะว่าคุณยังไม่เคยใครเห็นสิงโตอ่ะก็ต้องกลัว แต่คุณอ่ะเก่งกว่าสิงโตอีกมันเหมือนกันครับงานใหม่ที่รอคุณอยู่มันอาจจะดูน่ากลัวมันอาจจะดูแบบ ท้าทายอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณได้ทำมันเนี่ย คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ทำได้นะครับ และสุดท้ายคุณก็ต้องทำอยู่ดีเพราะอะไรครับนี่ครับสองใบนี้ คุณออกมาจากพวกเขาแล้วนะครับคุณไม่มีใครคุณ จะย้อนกลับไปก็เสียศักดิ์ศรีสอง ถ้าคุณไม่สู้กับสิงโตสิงโตมันก็แดกคุณอยู่ดีนะครับ และอีกอย่างก็คือคุณใกล้ที่จะได้คว้างานที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆแล้วนะครับคุณเริ่มเถอะนะครับส่วนเรื่องเงินนะครับก็ไปเคลียร์ให้ดีๆนะครับมันเหมือนมีมือสองมือจับเงินนะครับมันเหมือนยังไม่ใช่ของเรา 100% ก็ ไปเคลียร์กับเจ้าของร่วมไปเคลียร์กับคนที่เขาจะให้หรือไม่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยสักทีหนึ่งนะครับ ก็คือไปเคลียร์กันก่อนนะครับแล้วคุณก็จะได้เริ่มอย่างสบายใจ เพราะว่าคุณเริ่มได้แน่และคุณจะได้ไปไกลด้วยเพราะว่าคุณคือ The Strength นะครับคนที่สู้สิงโตได้แต่ยังไม่รู้ตัวนะครับเพราะงั้นสู้สิงโตนะ เป็นแมวที่สู้สิงโตได้สุดยอดมากนะสำหรับกองที่2แมวนะครับ กองที่3นะครับใครเลือกกองที่3หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกติดอะไรถึงยังไม่กล้าเริ่มงานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่สักที โอ้ The Lover King of Cup 10 เหรียญแล้วก็ Wheel of Fortune มันสิ่งที่คุณติดเนี่ยมันอาจจะติดเรื่องเขาเรียกว่าไงครับ เรื่องเงินทุนเรื่องทุนเนี่ยคุณอาจจะไม่มีปัญหาแล้วเรื่องทรัพยากรเรื่องเงินสำรองเรื่องอะไรคุณไม่มีปัญหาแล้ว นะครับเนี่ยคุณมีบุญเก่าที่โอเคพอสมควรหรืออีกแง่หนึ่งของไพ่ใบนี้ก็คือคุณอาจจะ ติดที่จะต้องไปดูแลกิจการของที่บ้านของครอบครัวอะไรอย่างนี้อยู่คุณก็เลยไม่ได้เริ่มอะไรของตัวเองสักทีเนี่ย King of Cup มาด้วยหมายถึงว่าคุณกำลังห่วงคนอื่นอยู่ห่วงคนอื่นมากกว่าสิ่งที่เราอยากทำอะมากกว่าเนาะ ห่วงคนอื่นมากกว่านั่นแหละเพราะงั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณ จัดการเรื่องของคนอื่นให้เรียบร้อยแล้วหรือว่าเคลียร์แล้วว่าฉันจะไปในทางของฉันแล้วไม่ยุ่งกับคนอื่นแล้ว คุณก็จะได้ไปต่อนะครับเนี่ยเหมือนเห็นไหมเขาจะยื่นถ้วยนี้คุณมาแล้วคุณยังไม่ได้เป็น King of Cup ที่สมบูรณ์นะครับเมื่อที่คุณได้ถ้วยนี้มาก็สมบูรณ์เพียงแค่คุณรับมันมาซะ นะครับก็สมบูรณ์แล้วซึ่งอาจจะหมายถึงความไว้วางใจหรืออะไรจากคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักก็ได้ นี่ครับโดยเฉพาะใบนี้มันบอกชัดเจนนะครับคุณอาจจะต้องการ1ความไว้วางใจความเชื่อมั่นความเชื่อใจจากหรือความรักอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็ไม่อยากอธิบายลงไปลึกมากจากคนที่คุณรัก คนที่คุณต้องการให้เขามารักหรือคุณอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อีกอย่างนึงครับคุณอาจจะต้องการ คุณไม่อยากลุยเดี่ยวคุณอยากจะมีใครสักคนที่แบบ มาคอยประคองคุณไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ลองหาดูนะครับเจอแฟนเจอเพื่อนคู่คิดที่ดี ก็อาจจะทำให้คุณได้เริ่มธุรกิจใหม่เริ่มงานใหม่เร็วกว่าเดิม เนาะเพราะว่ากองนี้ทุนอะไรคุณพร้อมหมดนะครับ คุณอาจจะขาดแค่ความไว้วางใจจากคนที่คุณอยากได้นะครับผมไม่รู้หรอกว่าใคร เป็นพ่อแม่แฟนเพื่อนคือคนที่คุณต้องการให้เขาบอกว่าแกทำสิเดี๋ยวฉันช่วยอะไรอย่างเงี้ยหรือแกทำสิแกทำได้อะไรอย่างเงี้ยแค่คำนั้นจากเขาครับจะทำให้คุณเริ่มได้เลย นี่ครับสำหรับหมาป่านะครับหมาป่านี่รอความไว้วางใจแล้วก็รอแบบคน support อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับกองที่3ผ่านไปสำหรับหมาจิ้งจอกไม่ใช่หมาป่า โอเคกองสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่เลือก The Flamingo นะครับ Flamingo ได้อะไรบ้าง โอ้ Flamingo ได้7เหรียญ5เหรียญเอ้ย3เหรียญไม่ใช่5 ลบ 1 4เหรียญโอเค ครับแล้วก็ Knight of Cup แล้วก็ The Emperor นะกองนี้ขาดอะไร1นะครับ คุณอาจจะงกนะครับคุณไม่อยากใช้เงินที่ตัวเองมี คุณไม่อยากจะใช้เงินเก็บของตัวเองมาทำธุรกิจนี้หรือเอาไปใช้จ่าย ตรงเนี้ยอะไรเงี้ยมันเหมือนว่า ยังไม่กล้าเสี่ยงหรือยังไม่กล้าอะไรคุณกำลังแบบเนี่ยเห็นไหมเสียดายอยู่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนแบบกำลังถางหรือว่ากำลังจะถางหญ้าเพื่อจะเอาเงิน ก้อนนี้ออกมาใช้เหมือนเงินเนี้ยมันยังไม่ใช่เงินที่จะเอามาใช้ได้อะไรเงี้ยต้องลองเอามาใช้ ต้องถางหญ้าออกก่อนถึงจะเอามาใช้ได้อะไรเงี้ยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคุณเนี่ยไม่อยากใช้เงินตัวเองนะคุณมีก้อนหนึ่งแล้ว แต่มันต้องใช้4คุณอาจจะรอหุ้นส่วนรออะไรอยู่รอเงิน รอหุ้นส่วนนั่นแหละ ครับอาจจะไม่ใช่แค่เงินอาจจะเป็นทุนอาจจะเป็นแรงหรือจะเป็นความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ แล้วก็จะคล้ายๆจากกองเมื่อกี้นะครับมันเหมือน คุณขาดอะไรสักอย่างหนึ่งจากคนที่คุณรัก อาจจะเป็นความไว้วางใจอาจจะเป็นสิทธิ์ ที่จะให้คุณทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณได้มันมาเนี่ยคุณได้ถ้วยมาปุ๊บคุณก็ออกมาไปได้แล้วนี่มันแบบคุณรอถ้วยนี้อยู่ซึ่ง เขายื่นมาแล้วนะครับคุณรับซะนะครับถ้าใครยื่นอะไรมาให้ตอนนี้ก็ เป็นโอกาสที่จะไปต่อนะครับสำหรับใครที่เลือกฟลามิงโก้นี่รับไว้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณ อาจจะขาดอยู่นะครับมี2อย่างก็คือ1ที่สื่อจากไพ่ใบนี้1อำนาจในการที่จะตัดสินใจทั้งหมดของเรื่องนี้มันอาจจะไม่อยู่ที่คุณคุณอาจจะรอผู้ใหญ่ รออะไรบอกว่าโอเคคุณตัดสินใจได้เลยนะครับแล้วคุณก็จะได้ทำมัน นะครับอันนี้คือ1อย่าง2ก็คือรอผู้ใหญ่ ให้ไปมันคือ1รอที่จะได้ตัดสินใจเองคือเหมือนว่าถ้าฉันทำตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ตัดสินใจเต็มร้อยฉันก็ไม่อยากทำ2ก็คือรอผู้ใหญ่อนุมัตินะครับเมื่อคุณที่ได้อำนาจตัดสินใจเป็นของคุณเองเมื่อไหร่คุณจะไปเลยเนี่ยคุณรอแค่เนี่ยคุณมาจ่อแล้วแต่ว่ามันเหมือนแบบเฮ้ยแกอย่าเพิ่งนั่งนะอะไรเงี้ยไม่ถึงเวลาของแกอะไรเงี้ย รอเหมือนแบบใครสักคนนึงมาอนุมัติว่าคุณทำเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ 1นะครับใครที่เลือกกองนี้1รอเงินทุนอาจจะจากเงินตัวเองที่ยังไม่พร้อมใช้หรือเงินคนอื่นก็คือรอหุ้นส่วน รอความไว้วางใจจากคนที่รักหรือแล้วก็รอสิทธิในการสิทธิ์ขาดในการทำมันจาก ผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่เลือกฟลามิงโก้เหตุผลที่คุณไม่ได้ไปต่อกำลังจะไปต่อแต่ทำไมยังไม่ได้ไปสักทีก็คือประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เหนื่อยเหมือนกันเนาะโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ